สวัสดีครับผมจะมาทำอิเล็กโตรไลซิสกันอันนี้คือ ช้อนส้อมนะครับเอา cable tie พันไว้ให้มัน มีระยะห่างนะครับ ปกติน้ำตัวนี้จะต้องเป็นน้ำใส่โซดาไฟหรือไม่ก็โซดาแอชนะครับ ขี้เถ้าว่างั้นนะเพื่อให้มันมีความเป็นด่าง นะครับ เอาใส่ไฟต่อไปขั้วหนึ่งนะครับ มีการมันขยับนะ พอแช่ลงไปในน้ำ เอาแช่ลงไปนะครับแช่ อย่าให้ไฟสองขั้วมันติดกันนะ เนี่ยอย่าให้ไฟสองขั้วมันติดกันนะครับ อันนี้ผมใช้สเตนเลสนะครับ อันนี้เป็นไฟอีกขั้วหนึ่งนะต่อจาก รถยนต์ไฟ24นะครับ เสียบเข้าไปที่จุดบุหรี่ เสียบเข้าไป ลึบนะครับ ตอนนี้มันยังไม่เกิดอะไรขึ้น อันนี้เขียวเหลืองๆนี้ไม่ต้องตกใจนะครับมันเป็น <laughs> ผมเอากาวยางทาไว้ไม่ให้ cable tie มันขยับ นะครับแล้วเราก็จะทำการ ต่อไฟ นะครับ แบบมาต่อปุ๊บเห็นไหมมันก็จะได้ไฮโดรเจนขึ้นมา จะได้ไฮโดรเจนกับออกซิเจนออกมา เราจะเห็นชัดๆได้ยังไง นะครับ ดูใต้น้ำ พอนะ พอเราต่อไฟปั๊บนะ ปุ๊บ นะ ฝั่งที่มือผมแตะไฟอยู่เนี่ย นะมันเป็นขั้วลบมันจะให้ออกซิเจนก็คือช้อนส้อมด้านบน นะครับส่วนด้านล่างมันเป็นขั้วบวกมันจะให้ออกซิเจน นะครับอันนี้คือเขามันเป็นเครื่องไฮโดรเจนพัทนะครับอันนี้ผมใช้สแตนเลสช้อนสแตนเลส มันเป็นเครื่องไฮโดรเจนพลัสนะครับผลิตไฮโดรเจน ออกซิเจนเขาเรียกอิเล็กโตรไลซิสนะครับ นะโอ้เยอะทีเดียวเชียว นะครับ นะให้เยอะๆก่อนนะครับ อันนี้ผมใช้น้ำสบู่มันเพิ่มความเป็นด่างนะครับ จะลองดูซิว่ามันเป็นอย่างที่เขาว่าไหม <laughs> เสียว มันไอไฮโดรเจนเวลามันติดไฟจะมองไม่เห็นนะ เนี่ยนะตอนนี้มันไม่มีอะไรนะครับ พอเราแตะไฟลงไปปั๊บปุ๊บ มันก็จะเกิดนะสแตนเลสนี่มันก็จะทนการเกิดสนิมมากหน่อยนะครับ ถ้าใช้โลหะชนิดอื่นมันก็จะเป็นสนิมเร็วหน่อยนะครับแต่ที่ดีก็คือใช้พวกแกไฟด้านขั้วบวกอะใช้พวกแกไฟพวกถ่านกัมมันพวกเนี้ย นะแกไฟก็คือไอเขาเรียกถ่านที่เขาใช้กับมอเตอร์นะครับมันนำไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็ทนแรงเสียดสี นะครับเยอะทีเดียวเชียว นะครับเยอะทีเดียวเชียวอันนี้ผมใช้ช้อนสเตนเลสนะ เยอะทีเดียว24นะ ถ้าข้างบนก็คือท่วมแล้วอะ สีแดงๆคือมันออกไซด์เป็นออกไซด์ของโลหะนะครับจริงๆใช้แท่งแกฟไฟมันจะไม่ออกไซด์ นะครับ24 โวลต์นะอันนี้ที่ใช้ โอเคนะครับ ถอดละ